ส่องความรู้สึกเขาวันนี้นะคะ ตอนนี้ ใครหลายๆคนนะคะ เอฟ ซี พี่เมย์อาจจะสงสัยนะคะว่าเขาคนนั้นนะคะนิ่งๆเงียบๆเขารักคุณไหมนะคะ มาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมแล้วรักมากแค่ไหนนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยอยากรู้นะคะ จริงๆแล้วรักฉันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ค่ะ ณ ตอนนี้ถ้าดูคลิปพี่เมย์อยู่นะคะ นึกถึงหน้าคนนั้นไว้นะคะ นึกถึงหน้าเขาให้หน้าเขาลอยมาเลยนะคะ แล้วอธิษฐานผ่านไพ่ทารอตไปพร้อมๆกันว่าเขารักคุณไหม มาดูกันค่ะ ไพ่ทารอตค่ะ ใครคนนั้นของ เอฟ ซี พี่เมย์คนที่ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ จินตนาการนึกถึงหน้าเขาอยู่คนคนนั้นเขารัก เอฟ ซี พี่เมย์หรือเปล่าคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารัก เอฟ ซี พี่เมย์หรือเปล่าคะ โอ้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ และถามว่าเขารักคุณไหม ไพ่ขึ้นมาเจ็ดไม้เท้า หมายความว่าเขาจะต่อสู้ฝ่าฟันและเป็นคนที่คอยปกป้องดูแล ดูแลคุณนั่นเองนะ ถามว่าเขารักคุณไหม ถ้าไม่รักก็ไม่อยากดูแลไม่อยากปกป้องถูกไหมคะ มาดูอีกใบหนึ่งว่าถ้ารักแล้วนะคะ สรุปไพ่ใบนี้คือรักนะทุกคน เพราะเขาอยากจะเป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟันแล้วก็ดูแลปกป้องคุณนั่นเองนะคะ มาดูสิคะว่ารักคุณแล้วรักคุณมากแค่ไหนกันคะ มาดูค่ะ ใครคนนั้นของ เอฟ ซี พี่เมย์รัก เอฟ ซี พี่เมย์ มากแค่ไหน เดี๋ยวนะคะทุกคน ไพ่หล่นเดี๋ยวพี่เมย์เก็บไพ่แป๊บนึงนะคะ มาต่อกันค่ะ เขารัก เอฟ ซี พี่เมย์มากแค่ไหน มาดูกันค่ะ โอ้ ไม่รักมากได้ไง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ เขารักคุณมากมาย แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นมา เขาอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะของคนที่เป็นธาตุดิน หรืออาจจะเป็นคุณเองก็เป็นได้นะคะ ที่เป็นธาตุดิน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าเหรียญรักมากมายและมีความรักความมั่นคงความชัดเจนอยู่ตรงนี้นะคะ เขามองว่าคุณนั่นแหละ คือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ คนคนนี้เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตอยู่ด้วยและสร้างครอบครัวไปกับคุณ เขามองว่าคุณคือพ่อของลูกคือแม่ของลูกนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขาคิด นี่คือความรักที่เขามีให้ ถ้าถามว่ารักมากแค่ไหน อยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณ ถ้าคลิปนี้เป็นของใคร คอมเมนต์